สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ สาวนวลก็กราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะ สาวนวลกายมาเห็นเฮือนหลังหนึ่งเนาะ สภาพเพิ่นก็ใช้ผ้าตองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ ทางหน้าก็บ่มีแซกเนาะบ่มีหลังคาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เบิดนำหมู่บ้านนี่ก็เพิ่นเนาะคือสิกว่าหมู่ ก็เดี๋ยวสาวนวลไปไถ่ถามเรื่องราวของเพิ่นแหน่เนาะ ว่าเพิ่นอยู่กินกันจักคนเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลกับพ่อเอื้อยนั่งอยู่นี่พอดีเนาะ
อันนี้ก็ลูก
สบายดีเอื้อยสบายดี สบายดี
นายชาโต
สิไปไถ่ถามอยู่เทิงพู้นปะ
ยังมีด้วย นายไปเครื่องอยู่นาย
ลงมาลิ้นบ่ ลงมานั่งลิ้นนี่เนาะ
เออ เล่นกับแม่
เพื่อนก็เฮ็ดไม่ได้
ขึ้นดีเลยเหรอ
ตารางกะสีก็ยังดีอยู่เนาะ
เออ
ผ้าเพิ่นยังใช้ผ้าตอง ขออนุญาตเด้อ
เออบ่เป็นหยังนะลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขึ้นดีเลยเหรอ
เตะอิหยังอันนี้อันไม้แป้นบ่ได้ตอกอีกตะปูด้วยบ่นี่
ยังอีช่างก็ยังบ่ทันได้ด้วยบ่ปูซื่อๆลูก
โอ้ อันนี้ใส่ไม้กระพากแต่มันดอกบ่มันดูแล้วเอาไม้แป้นมาใส่ซื่อ
เออโดยลูกอันนี้ก็แม่ซื้อให้
อ่า เลยนั่งพุ่นก็ได้ไหม นั่งพุ่นก็ได้จ้ะนั่งใกล้กัน
เอ้า
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีล่ะสบายดีล่ะเข้าไปแม่ปะ
อ่ะนอนตะกัน
เอาแม่ไหม
สบายดี
โดยโอเคเนาะ ตัวอยู่กันจักคนนี่นะ
สี่คน
มุ้งกลางบ่หรือว่าบ่ได้กลาง
บริการค่ะ
บ่มีเลยมุ้งหลังเดียวนะ หลังเดียวบ่
โดยบ่มี
โอ้ เพิ่นบ่ได้กางมุ้งกางหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้เด้อ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
เออเออ
แม่ชื่อหยังนี่น่ะ
แม่ชื่อดม
ดมอายุจักปีเลย
50
50เนาะโดยแล้วอันเอื้อยได้ซะ
อืม
21
21 21 ปีบ่นี่นะ
อืม
โดยได้ลูกจักคนน่ะ
สี่คน
นี่ใช้ได้สองคนคือบ่เห็น
อยู่พุ่น
อยู่นำแม่เฒ่า
อยู่นำแม่เฒ่าแม่เพิ่นบ่
แม่เพิ่นอยู่บ้านนาฮ้อ
โอ้โดยโดยโดย
อันนี้หันเมื่อเฮือนผัวได้ลูกผู้หนึงหลานข้อยเองอันนี้
โอ
หลานกับลูก้อันน่ะลูกชายคอยตัวนี้
โดย
อันนั้นหันลูกเพิ่นน่ะมาแต่บ้านแต่ก็ยังหลานคอยคือเก่าลูก
โดยโดย โอ้เพิ่นเป็นแม่ฮ้างบ่
เออ
เป็นแม่ฮ้างแล้วมาเอาลูกกับลูกชายเจ้า
เอ
โอ
อ้
โดยโดยโดย อืม เดี๋ยวใช้อยู่อันอยู่นี่นั่นสี่คนเนาะเจ้าเนาะโดยอันนี้แม่ย่าเนาะ
โดย
โอ้ใช่แม่ย่า
นี่เฮือนแม่ยาง
โอ
เฮือนมันเฮาอยู่อันใด
้ นี่เนาะ
อืม
อืมโดยโดยโดย ว่าบ่ตอกบ่แตกหยังเลยนี่เนาะ มันบ่
สิตากแล้วนะยังบ่ทันได้มี
ยังบ่มี
อันนั้นแหละหาเงินน่ะอย่าให้ลูกหันเฮ็ดเฮือน
อืม โดยโดย
อืม
ก็หายังบ่ได้เนาะ
หาก็ยังบ่ได้เฮ็ดได้ซะ
อ๋อโดยโดย
หาได้แล้วก็ซื้อกินข้าวลูกเอ้ยสิมีหยังแม่ก็คือกัน
อื ม
แม่นี่อย่าให้ลูกก็มันบ่มี
อืมโดยโดยช่วยเพิ่นบ่ได้เนาะ
เอออยากซอยลูกอยากซอยแม่ก็บ่ได้แม่อยากซอยลูกก็บ่ได้
โดยโดย
เฮ็ดได้จ้ะ
อืมชื่อหยังแหละลูกสาวลูกชายน่ะ
ลูกชายหันบักนิก
ผู้นี้บ่ผู้น้อยบ่นี่
อันนี้หันชาวชัน
เออ ได้อีหล่าเลยล่ะ
อืม
อันนี้หาอีมุ้ย
เพิ่นฮู้อยู่บ่ภาษาเราเว้าน่ะ
อืม
พูดแต่ว่าบ่เป็น
เออ
ว้าวหามันจะว้าวหันฮู้หมด
โดยจักปีแล้วหั้นเพิ่นน่ะ
เด็ก
อันนี้หา7 ปี
7 ปีเด้เรียนแล้วบ่ล่ะ
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนซ้ำ <laughs> โดยโดยโดยอ๋อบ่ได้ร่ำได้เรียนเนาะ
อืม โดยบ่ได้บ่เรียนแล้วถูกหยะแล้วไผสิเอาน้อง
ได้ผัวเจ้าได้ซะ
พวกก็ไปเฮ็ดงานบ้านว่าปาก้กะดิ่งหั้นแหล้วบ่ค่อยว่าว่าแล้วเมียน่ะเมื่อก่อนมาก่อน
โอ โอ้ โดย
อืม มาก่อนแล้วได้เงินหั้นเล็กๆน้อยๆหั้นก็ซื้อข้าวกิน
อืมพอได้แต่ซื้อข้าวกินเนาะ
แล้วก็ซื้อแป้นนี่เด้นี่ ซื้อแป้นปูนี่ก็แม่เอาให้เงินนำแม่แล้วแม่ไปซื้อให้แม่คนนะเวียนนั่นนี่แม่ได้ปูนั่นนี่หั้นแม่ก็พอ
อืม อืม โดยไผพื้นเพิ่นก็บ่มีเนาะ
บ่มี
อืม โดยโดยโดย
แม่อยากให้ลูกก็บ่มี
นี่ อันนี้สอบขอดข้าวเจ้าเนาะ
โดย
อืม เสื้อเครือหนึ่งนอนนำกันสี่คน โอ้อันนั้นมันยังสานะคือบ่มีหยังเบาะบ่
ผ้าห่ม
ผ้าห่มคือบ่มีอันนั้นนุมีหยังก็ศพมันเนาะ
คอยนั่นแหละอาให้
โอ้ยเจ้าให้
แกออกมาแต่พุ่นแล้วแม่หันเอาตัวนั้นลูกเอาตัวนี้ยันอันนั้น
อื ม โดยโดยโดย
ลานหันหนาว
อืม ยันดานหนาว ก็เลยเอาให้เนาะ
เอาให้แม่ก็บ่มีแม่ก็บ่ห่มผืนเดียวสิว่าได้ลูก
โอ้ อืม
เขาว่าเรื่องทุกข์เขาก็คือการอย่าว่า
โดยโดยโดย เอาให้หน้าตะกร้าเด้บ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดเด็กก็มันบ่มีเฮ็ดได้จ้ะหน้าก็มันน้อยเดียวลูกเอ้ยข้อยก็มาหุ่นผัว
อืม เจ้านะ มาเฮือนผัวเจ้าก็ได้
บะ เออ
โอ้
มาหุ่นผัวแล้วบ่แม่นข้อยอยู่กับบ้านข้อยเองบ่แม่นเด้อนี่หั้นบ้านผัว
โดยโดยโดยบ้านผัวเนาะ
เออ
อืม
พุ่นเด้ผัวก็เฮ็ดได้ผัวก็แค้นกุด
ผัวเจ้านะ
เออก็จะเบิ่งจังหน่อย
เขียนกุดบ่แล้วอยู่ไสซะ
เออ เนื้อว่านั่งอยู่
โอ
สิ้มีช่างเฮ็ดอิหยังได้ลูกข้อยสิบอกแจ้ง และอย่าให้ลูกได้สิให้ได้
อืม โดยโดยแม่
แม่ก็บ่มี
จักสิช่วยแนวใดเนาะ
จักข้อยสิช่วยแบบใดลูกเอ้ย
อืม
แม่ก็เห็นว่าได้เฮือนนี่ก็เฮือนลูกเคยเฮ็ดให้
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นทำงานบ่
เออเพิ่นทำงานอยู่กับเพิ่นแล้วเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นให้เฮ็ดเฮือนแล้วข้อยก็เฮ็ดเฮือน
อืมโดยโดยโดย
ข้อยบ่ได้เสียอีช่างอีช่างข้อยบ่ได้เสียมีแต่ของเพิ่น
อืม
ของลูกเคยแล้วก็ลูกเคยอันนี้ กับผู้นั่งอยู่
โดย
สิมีหยัง แม่ก็บ่มี ข้าวสิกินก็บ่มีอยากแบ่งให้ลูกก็บ่มี
อืม
เฮ็ดได้
โดย ได้ไปหาขอหาหยังอยู่บ่เคยอยู่บ่
เคย
ไปหมดไปใส่
เคยบ่
ไป
เอ
กัน
หมด
อ ไปหาขออันข้าว เว้าแล้วข้าวเขาบ่เขาเบื่อเนาะเขาเอิ้นเนาะ
เออแม่น
โดยโดยโดย ไปหาขอแต่ละบ้านเนาะเคยอยู่เนาะ
เคย
เออแต่ช่วงนี้เด้ซะ
ช่วงนี้หากะ2 ปีนี้ข้อยบ่ได้ไปหาข้าวกินนำลูกนำหลานตามนี้แหละ
อืม โดย
หันบอกกับครูปีจะลูกข้อยใหญ่ลูกข้อย6คน 7คนจนได้ลูกได้ผัวหมดเดี๋ยวนี้หั้นข้อยบ่ได้ไปข้อยเว้าชื่อลูกเอ้ย
อื ม โดยโดยโดย อืมโดย
เขาว่าลูกหั้นเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็เขามายื่นให้แม่
อืมโดย
ลูกเคยฮะ
เอาไผล่ะ
เคยข้อยชี้เคยได้
ป้าได้ดีซะเนาะ
เออ
โดยอ่ะไผซะนั่นน่ะลูกชายบ่น่ะ
อันนั้นหันหลาน
หลานหลานลูกผู้ใด
ลูกผู้นั่งอยู่นั่นนั่นแหละ
เออโดยโดยคือว่าลูกเพิ่น
เขาก็สิมีช่างหันก็ออกมาแต่แม่นี่เฮือนอันนั้นเฮือนดินนั่นน่ะอันเว้น
อืม อืม
พุ่นทางอันน่ะ
ก็เพิ่นก็พออยู่อยู่เนาะ
เออสิอยู่จัก นำแม่มันอยู่นี่ก็นำแม่
อืม
ได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วก็ฮุบให้ผู้นั้นฮุบให้ผู้นี้แม่แน่
แบ่งปันกันเนาะ
ปันกัน
อืมโดยโดย
แน่มันบ่มีลูกเอ้ยข้อยเลี้ยงลูกให้ข้อยทุกข์อีหลีลอ
โดย
ไอ้นี่ว่า
ออกมาจักปีได้ซะเจ้า
อันนี้หาก็ 2 ปี
จักปีลูก 2 ปีแล้วเนาะ
2-3 ปีบ่
หาก็2 ปี
เฮือนหลังนี้ได้
เออ
เออ
อันนี้หันเช้าเที่ยงแม่
โอ้ชาวเก่า
เช้าเก้าแม่
อันนั้นแหละจึงว่าจึงถามมันคือชาวเก่าชาวดอกเลยว่ะ
เออเช้าเที่ยงเช้าเที่ยงหน้าคอยในลูก
อืม โดย
ว่าสิออกหันอย่าออกเฮือนแล้วก็ให้เขา
อืม
แม่ก็บ่มี
บ่มีแนวให้เนาะแก้ไปเนาะ
อืม
โดย
มีแต่ทุกข์ยากเนี่ย
อืม
มันบ่มี
พากินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ฮะ
ยังบ่
กินเอาเขาก็เขากินเขากินข้าวแต่คาบเดียวแล้วแหละ
โอ้กินข้าวคาบเดียว
แม่หันตะแลงอีกจะได้กินอีกคาบหนึงมื้อหนึ่งหันซะ
อ้าวคือเป็นแบบนั้น
เออ
บ่อยากบ่ เออ เคยอดเคยกินแล้วเนาะ อืม
คอยผ่านมันทุกข์คอยนี่คนทุกข์
โดย กินแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงได้แล้ว
แล้ว
อืม บ่หำกินข้าวเลย กินข้าวแล้วบ่
ตาคือ
<laughs> เพิ่นบ่ฮู้เรื่องบ่จักดอกอันนี้มึงน่าจะเฉย
อยากนอนตาคือ
อืมเคยนอนเว้นบ่
เคย
เออ เออก็ได้2 ปีเนาะอยู่นี่เนาะ
โดย
อืม ฝนตกมันก็สะเข้ามาได้นี่เนาะ
บอกว่า
ใบตองผ้าตองเนาะ
บ่มีบ่อนนอนและพูด
อันนี้หันกับแม่ชามชอย
โอ้ ใบตองนี่ อืม
อ่ะก็ถามเพิ่นนะลูกกับแม่พาเฮ็ด เฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ด อย่าเฮ็ดได้นะ
ก็เป็นเอาไม้นิ้วไม้หยังใส่ซื่อเนาะ อืม
โดยลูกเอ้ยนี่มันบ่มี
มุ้งก็บ่มียุงบ่กัดบ่นอนกลางคืนน่ะ บ่ล่ะ
บ่จักหันยุง
เจ้าหยุงเคยแหละเนาะ โดยโอ้ ก็โอเคสามีเอ้ย
โดยลูก
เฮ้ยไปไสน่ะ ไปไสน่ะ ก็โอเคกะเนาะลูกก็ขอตัวลาก่อนเด้อ สบายดีแม่
อืมสบายดี
โดยสบายดีเอื้อย
สบายดี
โดยโอเคพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเฮือนเพิ่นก็ยังใช้ผ้าตองโบราณเนาะใช้แบบโบราณเพิ่นก็ บ่มีเนาะ ข้างหลังข้างหน้าใส่ใบตองเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากสาวนวลไถ่ถามครอบครัวของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยู่กันอยู่3-4แม่ลูกกันห้าคนเนาะ ลูกสี่แม่หนึ่งพ่อก็ บ่ได้อยู่เนาะเพิ่นก็ไป ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไกลนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีเนาะ ครอบครัวก็บ่อบอุ่น ห่างจากกันเนาะ เพราะบ่มีเงินมีคำเนาะ ถ้ามีเงินมีคำอยู่เพียงพอ ครอบครัวก็มีความอบอุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็บ่มีข้าวมีน้ำกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นาตากล้าก็คือว่าหั้นแหละ มีแต่ว่าน้อยเนาะ เฮ็ดแล้วก็บ่พออยู่พอกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิบ่ฮู้ความลาวปานใดเนาะ เนื่องจากสาวนวลไถ่ถามก็สิฮู้จักแต่แม่ย่าเพิ่นเนาะ สิได้ตอบคำสาวนวลเนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้ภาษาลาวปานใด สาวนวลเบิ่ง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดใจบุญใจศรัทธาอยากช่วยครอบครัว อยากช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเนาะ ก็ติดต่อมาช่องสาวนวลชวนชื่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากติดตามผลงานของสาวนวลเนาะ ก็ผู้ใดอยากช่วยเนาะ ก็ติดต่อมาทางไอดีของสาวนวลเนาะ รหัสก็ขึ้นหน้าจอเนาะ กดเข้ามาสอบถามรายละเอียดนำสาวนวลเลยเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนวลก็ขอตัวลาก่อนเนาะ ไว้พ้อสาวนวลครั้งหน้าเนาะ นี่ก็ขอลาทุกๆคนมาก่อน สบายดี